Hmm, not nearly enough variables.
สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ Encounter วันนี้ก็จะเป็น Harbinger ครับทำให้ Augment ชิ้นสุดท้ายเป็น Prismatic สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า ห้า ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย โอเคครับ Augment ชิ้นแรกนะฮะ มีเป็น High Voltage นะครับ ตรงนี้เราจะได้ Ionic Spark ซึ่งเป็นของฟรีแล้วก็เพิ่มระยะ สาม ช่องนะครับทำให้ความเสียหายมากขึ้นด้วย เวลาช็อตช็อตเมื่อศัตรูใช้ skill นะครับ มี Two Tick นะฮะ ผมว่าน่าจะไม่เอา ว่าจะเอาไอเทมฟรี เพราะว่าตอนนี้น่าจะเล่นเป็น Visionary ครับ มี สาม ตัวแล้วเดี๋ยวเราไปทางเวทฮะ ไอเทมก็ไม่แย่เท่าไหร่ มีคาถามีดาบ หาน้ำตามาอันหนึ่ง หาถุงมือมาอันหนึ่งก็ไปได้ แปะเทมไปเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เปิด Visionary ขั้นหนึ่งฮะ Sentinel ขั้นหนึ่งแล้วก็มาเป็น Conqueror ขั้นหนึ่ง เจอกับ Automata ฮะ ด้านหน้าตัวแทงทั้งนั้นเลย ข้างหลังเป็นลักฮะ ใส่โชจินกับคาถาหนึ่งอัน ก็เวลาลัก skill ฮะ จะโดนช็อตไปเล็กน้อยครับ ตอดๆนิดหน่อยไม่ค่อยมี damage จาก Ionic Spark ฮะ เล่นค่อนข้างยาก ก็หลักๆเอามาลดต้านเวทเนาะ ได้ของฟรีมา อ่ะ แพ้ไปฮะ สู้ไม่ไหว นูดูครับมาหนึ่งตัวฮะมีเวกมาหนึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ผมเป็นสี่ Visionary ได้แล้วนะ บ้านนี้กระทะมาฮะยังไม่รู้ไปจบที่ทีมอะไรฮะแต่กระทะมันก็น่าเล่นเป็น teamfight เหมือนกันนี่ก็เปิดมาขั้นหนึ่งเนี่ยเป็น Enforcer ขั้นหนึ่งฝั่งเราแนวหน้าแข็งกว่าฮะมีไอเทมเป็น Ionic Spark ด้วยฮะได้ช็อตช็อตนิดหน่อยครับตอนนี้เป็นสี่ Visionary ฮะมานาเก็บเร็วมากกว่าเดิมเล็กน้อยเลยครับเจาะแนวหน้าไปได้ฮะชนะไปฮะ โอเคครับสองขีดสามตรงนี้เดี๋ยวผมไปกันที่เลเวลห้าเลยแล้วกันฮะคิดว่าน่าจะเอาเป็น Sentinel ลงไปขั้นหนึ่งก็แปดพอดีไป ส่วนบ้านนี้ฮะเจอเป็น Scrap นะครับ Bruiser ขั้นหนึ่ง Enforcer ขั้นหนึ่งฮะ Augment มาเร่งความเร็วพาวเดอร์แปะน้ำตามาหนึ่งฮะถูกเปลี่ยนเป็น Redemption ฮะฮิวตัวเองไปและระยะรอบตัวไม่ถึงเพื่อนด้วยฮะก็ได้แค่ตัวเองเท่านั้นนะครับตรงนี้ฮะแนวหน้าเรายังพอยืนยืนไหวอยู่เร็วยังไม่ตายนะได้โล่มาจากลีนาต้าเล็กน้อยนี่ครับอ่ะชนะไปฮะ ไอเทมครับเดี๋ยวเรามาเป็นของแท้งเลยแล้วกันนะฮะน้ำตาไม่ได้ถุงมือไม่ได้ก็ทำของแท้งไปก่อนแล้วกัน ลีนาต้าฮะมาอีกหนึ่งตัวมอร์กาน่าอีกหนึ่งฮะยังไม่มีสองดาวสักตัวนะอ่ะทำของแท้งไปเลยตอนนี้เก็บชนะต่อเนื่องได้สอง เจอกับเคบาลอนนะครับบ้านนี้น่าจะปล่อยแพ้แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าใส่เทมมาที่คาบิลละอาจจะเก็บขำๆเอาของเล็กน้อยนี่ครับอ่ะเจาะแนวหน้าไปได้แล้วฮะก็สู้ได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บตังค์กันดีกว่านะฮะ ไม่มีตัวน่าสนใจเลยไม่ดึงอะไรเลยตัวก็ไม่สองดาวกันสักตัวอะตรงนี้ครับเจอกับเซนติเนลครับเปิดมาขั้นหนึ่งฮะแล้วก็เปิดมาเป็นเลเบลอ๋อยังยังยังครับเวกยังไม่มาอันนั้นเป็นพาวเดอร์ฮะหัวฟ้าเหมือนกันแต่พาวเดอร์ยังไม่โตฮะยังเลเบลไม่ได้ยังเป็นสแปมอยู่แล้วก็เจาะตัวสองดาวไปได้ฮะเหลือแค่หนึ่งดาวก็ไม่ติดปัญหาอะไรครับชนะไป โอเคครับมีตัวสองดาวฮะมอร์กันน่า ส่วนไอเทมโอเคอยู่นะฮะได้คาถามาได้ถุงมือมาและน้ำตากับเสื้อผมได้ของ damage เป็นโชจินครับแล้วก็จีเวลก็เล็ตอาจจะไม่ต้องไป blue buff ก็ได้นะฮะแต่เดี๋ยวดูก่อนถ้ามีโอกาสได้น้ำตาก็ไป blue buff ดีกว่าให้ศาสตราจารย์ อ่ะเดี๋ยวดู augment ก่อนนะครับว่าจะต้องทำ cri ไหมถ้ามี augment ช่วย cri นี่เราอาจจะไม่ต้องทำครับเก็บไปทำ hard ไปเลยว่าไฮมิเกอร์ชอบมีปัญหาในเรื่องของ damage ไม่พอเล่นหก Visionary แนวหน้าไม่หนานี่คือไม่ได้เลยแพ้ทุกทีอ่ะเดี๋ยวขอดู augment ก่อนฮะตรงนี้เจอกับลักนะครับใส่เทมฟูฟูมาละมี Hextech Gunblade ด้วยมาช่วย heal ฮะแนวหน้าก็เป็น Watcher ครับสี่ Watcher หนึ่งดาวล้นก็จริงฮะแต่เราไม่ไหวครับแนวหน้าเขาเยอะไปหน่อยกับลักใส่เทมมาแล้วครับมี Hextech Gunblade ช่วย heal และเจาะมาถึงข้างหลังเรียบร้อยครับไม่ไหวแพ้ไป augment ที่สองครับมี Crown Guard นี่ครับที่เป็นไอเทมน่าสนใจดีแล้วผมสามารถทำอีกอันหนึ่งได้ด้วยครับผมมีเสื้อกับคาถานะฮะก็จะทำให้ เอ พี มากขึ้นครับโล่ก็หนาขึ้นด้วยครับเพราะว่าเอฟเฟกต์มากขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพนโดร่าไอเทมอะจริงๆไอเทมเราค่อนข้างโอเคไม่จำเป็นต้องสุ่มเลยว่า Crown Guard ดีกว่าได้ของฟรีมากับได้โล่หนาได้ เอ พี เยอะฮะ งั้นก็ทำไอเทมเลยกันครับเป็นโชจินจีเวลกันเล็ตนะครับไม่มี augment ช่วย cri ก็ทำ cri เองกับจะเหลือคาถาหนึ่งฮะผมจะไปหาของ damage ไม่น้ำตาก็คาถาอีกอันก็ดีหรือว่าจะทำ Crown Guard อีกอันก็ ไว้ก่อนดีกว่าของไฮเมดิเกอร์มันจะขาดอีกหนึ่งอันนะฮะไม่น้ำตาก็คาถาอะไรก็ได้มาเร่ง damage บ้านนี้ครับเป็นไซออนมาครับแบ็กโรสมี Visionary มาขั้นหนึ่งฮะใส่มาเป็นนามิอิมิสซอรี่ครับเร่งมันนะแล้วเวลาใส่มาเป็นซันไฟฮะต้นเกมก็ค่อนข้างดีอยู่ช่วยเผาช่วยลดฮิวนะครับแต่ก็โล่เราค่อนข้างหนาฮะเร็วสร้างโล่ให้ตัวเองได้ด้วยครับก็เรียบร้อยฮะสู้ไหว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 แหละ มอกันหน้าอีกหนึ่งครับอ่ะดึงมาไว้ เก็บตังค์ยาวๆฮะเดี๋ยวไปหาตัวสี่บาทห้าบาทกันรอบนี้ฮะเจอสครับนะครับ augment ที่สองเป็นของบลูเซอร์ฮะก็อาจจะเปิดบลูเซอร์มาแทงแล้วพาวเดอร์ได้ redemption ไปฮะดวงค่อนข้างดีเลย <laughs> อ่ะเคลียร์แนวหน้าไปได้พอสมควรครับไปถึงข้างหลังได้ละชนะไปครับ ไอเทมวงล้อฮะมีแต่คาถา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 สี่อันนะฮะมันต้องเป็นผมสักอันหนึ่งอะ เพราะงั้นฮะไอเทม damage ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น Deathcap เลยครับของไคเมนิเกอร์เหลือเสื้อตัวหนึ่งฮะรอไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่อยว่ากันอ่ะเปิดบริเซอร์ดีกว่า เน้นแนวหน้าไปก่อนครับข้างหลังเบเทม full แล้วฮะเพียงแต่ว่าไม่สองดาวฮะถ้าลีนาต้าสองดาวจะสบายกว่านี้หน่อยอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับคอนเคอร์ครับบีสเวนสองดาวครับดาวเลียสสองดาวด้านหลังก็สองดาวอีกสองตัวครับไม่น่าจะไหวนะ damage ไม่พอฮะแทงหนาไม่พอเหมือนกันฮะเพิ่งจะหนึ่งดาวแต่คือลีนาต้าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเชียวเก็บดาเลียสไปได้ฮะเหลือสเวนฮะเผลอๆได้ชนะด้วยนะเนี่ยถ้าเร็วยังไม่ตายนะและไปลุมตีสเวนฮะสเวนมีกากอยครับทำให้เจาะเข้ายากเลยอะตอนนี้เหลือสองตัวก็จะเจาะง่ายขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ไหวฮะลีนาต้าอู้หูก่อนตายก็ได้ดีอยู่อุ้ยชนะด้วย และมาเป็นสองดาวครับโอเคน่าจะได้ยาวอีกนิดหนึ่ง ผมสลับไปเทียบฮะให้กับดูนู่ใส่ของแท้งไปสุดท้ายดูนู่น่าจะแท้งหลักครับเพราะเป็นตัวเดียวเลยที่ราคาสูงสุดใน Visionary สายแท้งนอกจากว่ามีตราฮะไปให้ตัวอื่นก็อาจจะดีกว่าอะตรงนี้ฮะดูนู่ยังแท้งไหวอยู่ครับโล่ยังไม่หายไปเพิ่งจะหมดครับและก็ skill มาฮะน่าจะแรงขึ้นอีกพอสมควรและเรียบร้อยครับชนะไป ส่วนไอเทมเพิ่มเติมฮะมีธนูมาแล้วหนึ่งอีกอันหนึ่งคาถาเข็มขัดไม่สวยเท่าไหร่ ผมได้คาวกาดอีกอันหนึ่งฮะกลับไปจบกันที่นาชอทูธฮะก็เอาเอลนิกฟรีไปให้ตัวอื่นครับนูนูก็ใส่สองคาวกาดได้ เอ พี กับโล่แบบเบิ่มๆนะฮะอ่ะบิดแคร้งฮะจะสองดาวไม่เอาไม่เล่นไปลงเลเวลดีกว่ากับตอนนี้ไปเลเวลเจ็ดเลย ใส่เป็นเวกฮะเวกยังไม่สองกับเดี๋ยวเราเก็บเงินนะฮะบอกกันหน้าไม่ได้ reroll มันไม่น่าจะสามเดี๋ยวขายทิ้งไปเก็บเงินนะครับรอบนี้ชนะก็จะได้ถ้าแพ้ขายเลียต้าทิ้ง ให้ได้เงินครบห้าสิบเลยครับโฟกัสที่การเก็บเงินก่อนยังไงไม่น่าจะสามอยู่แล้วเราไม่ได้ roll รอบนี้ก็ Conqueror ครับได้อาร์คเฟนมาฮะช่วยให้ได้ค่าทันทีนะครับข้างหลังมีกุนซูฮะดาเวนและลาซิสเปอร์บาร์และเลียต้า damage โคตรดีฮะบึ้มบั้มไปแนวหน้าหายไปเยอะพอสมควรครับนูนูยัง เอช พี เยอะอยู่ฮะเลียต้าก็ได้ตีฟรีรอบนี้ชนะไปครับ อาร์คเฟนสุดท้ายครับพริสมาติกมีทางขวามือสุ่มหนึ่งทองให้กลายเป็นสี่ดาวไม่น่า โอ้เพิ่งจะมานะครับไม่เอาแล้วฮะเรามีคีละตรงกลางไอเทม artifact นะครับก็พอจะได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะสุ่มทางขวาทิ้งดีกว่า โอเคฮะได้เอโคกับไฮมิเกอร์ครับฟรีมาดีเลยเราได้ไฮมิเกอร์ฟรีนะครับกับจีเวลกันเลตอีกหนึ่งอันส่วน trait ที่เปิดมาฮะก็ทำให้เวลาไฮมิเกอร์ใช้ skill ฮะเอโคจะปล่อยร่างแยกและก็เอโคใช้ skill ไฮมิเกอร์ก็จะยิง missile ตามไปนะครับต่างคนต่างใช้ skill แล้วเรา Visionary ฮะ skill น่าจะบ่อยเอโคก็น่าจะ skill ได้บ่อยเช่นกันอ่ะไอเทมฮะเดี๋ยวแปะไปก่อนกับไฮมิเกอร์นะฮะที่เหลือค่อยว่ากันผมไม่มีดูดเลือดเลยเอโคต้องการดูดเลือด บ้านนี้แบ็คโรสมาครับก็มีตรามาหนึ่งฮะจากอัคเวนกับชิ้นแรกของเขาก็เป็นกระทะฮะมีโอกาสทำเป็นเจ็ด Black Rose ได้ด้วย ซึ่งอาจจะต้องหา Reforger ฮะที่ทุบเนาะหายากอยู่นะครับในเซตนี้นานๆจะออกมาให้ทีหนึ่งฮะอ่ะนูนูฮะตอนนี้ยังไม่แตกพ่ายครับเรียบร้อยชนะไป นะครับเดี๋ยวเราลงเลเวลฮะก็หาตัวหลักๆอย่างไฮมิเกอร์ฮะขึ้นเป็นสองดาวครับทำเป็นหก Visionary ก่อนฮะปะสุ่มกันหน่อย โอเคได้เอ็กโคมาหนึ่งฮะกับเซวิก้าฮะที่ไม่ได้เข้าพวกอะไรเท่าไหร่ครับเดี๋ยวหยิบมาดองไว้ก่อนโอ้เอลิสฮะสวยเลยนะครับเปลี่ยนมาทำบลูเซอร์ฮะจริงๆเราสามารถเปิดเป็น Experiment ได้ครับก็มุนโดมาแล้วทวิสมาแล้วครับแต่มันจะไม่ค่อยคุ้มนะมันจะถึกแค่คนเดียวครับก็คือตัวนูนูไม่ก็มุนโดถ้าสามดาวก็คุ้มค่าจะทำฮะแต่ถ้าไม่สามผมว่าไม่ทำดีกว่าอ่ะเก็บตังค์ได้สิบทองแล้วกันถ้าชนะ รอบนี้ฮะเจอกับซอสเลอร์ครับมีปลาขึ้นมาไอเทมก็ยังอยู่ที่ลักนะฮะส่วนนามิก็สองดาวเรียบร้อยฮะใส่มาเป็น Adaptive Helm ได้เร่งมานาเหมือนกันแล้วก็เจาะแนวหน้าไปได้พอสมควรนะฮะเคลียร์ไปเหลือแค่ข้างหลังฮะกับดูนูที่ เอช พี ยังเหลือเยอะอยู่ไม่ติดปัญหาอะไรฮะชนะไป
Those who judge condemn themselves.
ไอเทมฮะพอจะดูดเลือดได้ก็ Hand of Justice ดีครับหยิบถุงมือมาก่อน เดี๋ยวไปหาน้ำตาเอาข้างหน้าฮะตอนนี้เวกขึ้นสองดาวผมสุ่มหาสี่บาทให้สองดาวสักหน่อยดีกว่าและก็เอโคฮะสองดาว ไม่มีดูดเลือดเลยนะครับต้องไปลุ้นกันในคลิปอะฮะอ่ะอาจจะทำไททัน ไม่สิผมว่าทำ Crown Guard ดีกว่านะครับ Crown Guard ได้ buff มาดีกว่าเยอะเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวถอดที่ถอดเหลือสองอันเอง ก็เดี๋ยวถอดของนูนูฮะอันหนึ่งใช้ไปก่อนนะฮะรอคลิปค่อยจัดไอเทมทีเดียวฮะผมต้องใช้สองอันเลยก็คือถอดของนูนูกับของเรียต้าฮะเอามาให้เอ็กโคกับไฮนิเกอร์ซึ่งตัวเอ็กโคเองครับไม่มีดูดเลือดเองเลยฮะต้องทำไอเทมดูดเลือดก็เดี๋ยวรอดูว่าพอจะสร้างอะไรได้บ้างฮะอ่ะตรงนี้ครับเจอกับสแครปสามดาวสามตัวตัวหลักตัวแบกหลักจะเป็นพาวเดอร์ครับไอเทมจัดมาฟูๆฮะแต่ skill พาวเดอร์ค่อนข้างช้าเนี่ยกว่าจะมาถึงตัวกับในตอนนี้ฝั่งเขามีเป็นรัมเบิลมาแล้วฮะแตกพ่ายไปแล้วเหมือนกันครับและก็เจาะเข้าถึงตัวพาวเดอร์สุดท้ายฮะชนะไปครับ Anomaly ฮะผมอยากจะหาให้เฮมิเกอร์ครับตรงนี้ได้ Defense Expert ซึ่ง Echo ก็ดีเหมือนกันได้ถึกมากขึ้นครับถ้าใส่เป็น Cloud Guard ก็น่าจะพอยืนไหวนะครับแต่ Echo เนี่ยไม่มี Ambusher ผมเล่น Visionary ผมว่าให้กับ Heimerdinger ดีกว่า Berserker โอ้โหอันนี้ Echo เลยนะครับได้พลังเวทพลังโจมตี เอช พี ต่ำกว่าห้าสิบเพิ่มเป็นสามเท่าอันนี้สรามไทม์ฮะทำความเสียหายเวทร้อยไม่ใช่อ่ะอยากให้เฮมิเกอร์ครับ มานามานาเยอะแล้ว Visionary Deep Root ก็ไม่ใช่ครับไม่ได้อันนี้ก็ของแท้งมาไม่สวยเลยครับส่วนอันนี้ Fireball น่าสนใจดีเหมือนกันฮะเมื่อเราใช้ mana ครบทุกๆเจ็ดสิบหน่วยจะทำบอลใส่ศัตรูครับทำ true damage ฮะ หกเปอร์เซ็นต์ กับเผาฮะจัดไปฮะ Visionary มันได้ mana ค่อนข้างเร็วน่าจะช่วยได้เล็กน้อยครับผมไม่อยากสุ่มเยอะเพราะว่าเงินมีน้อยรอสุ่ม
What a reaction!
Heimerdinger ขึ้นสองดาวอีกฮะตอนนี้ไม่เจอเลยเจอแต่ของฟรีมาเนี่ยและก็ไม่มีฮะมีนูนูมาเพิ่มอีกหนึ่ง ห้าบาทมาเป็นรัมเบิลฮะรัมเบิลก็พอจะเล่นได้ฮะเปิด scrap ให้กับ Ekko จะได้แปะไอเทมฟรีๆได้สักอันหนึ่งฮะสุดท้ายมันจะเหลือเศษอันหนึ่งที่เป็นไอเทม บ้านนี้ Conqueror ครับผมยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนไอเทมฮะเดี๋ยวรอดูคลิปทีเดียวทำทีเดียวถอดทีเดียวฮะจะได้รู้ว่าสร้างอะไรได้บ้างฮะอ่ะไม่ทราบครับหนึ่งดาวมาแล้วฮะไอเทมฟูฟูเหลือแค่รอขึ้นสองดาวส่วนฝั่งเราครับนูนูกำลังจะแตกพ่ายฮะไม่น่าจะรอดครับหายไปสเวนฮะโดนลดฮิวครับเรียบร้อยเหมือนกันนะสเวนโดน burn ไปเล็กน้อยฮะอันนี้ยังไม่ใส่โชจินเลยเดี๋ยวปรับเปลี่ยนไอเทมฮะ ลองดูฮะพอจะทำดูดเลือดให้กับเอ็กโคได้ป่ะได้เอ็กโคฟรีมาหนึ่งตัวด้วยเอลิสผมมาสองแล้วนะฮะกาบตอนนี้สองดาวโอเคเปลี่ยนแนวหน้านิดนึงฮะเปิดเป็นบลิเซอร์ไปก่อนนูนูเราจะได้หนาขึ้นอีกนิดนึงฮะเดี๋ยวเรามาปรับเปลี่ยนไอเทมกันฮะ น้ำตาไม่มีเลยฮะไม่มีดูดเลือดเลยอาจจะดูดเลือดโดยใช้เฮกเทคก็ได้เหมือนกันนะ มันจะมีค่าดูดเลือดให้ตัวเองฮะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่งเลือดให้เพื่อนได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามความเสียหายที่สร้างนะครับซึ่งก็ให้ตัวที่ เอช พี น้อยสุดอ่ะเดี๋ยวให้คาวกาดไปฮะกาบสุดท้ายไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยฮะอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง หมดเวลาซะแล้วยังไม่ได้ถอดไอเทมของเอต้าให้ไฮมินเกอร์เลย ทำของแทงให้กับนูนูไปก่อนเหมือนเดิมนะครับบ้านนู้นเป็นไข่มาฮะเจอกับคอนเคลเลอร์ลืมนี่ได้ยังไง Ionic Spark ฮะแปะไปหน่อยฮะลดต้านเวทจะได้เจาะเข้าง่ายๆฮะและนูนูกำลังจะแตกพ่ายครับมีเอโคช่วยฮีไว้เล็กน้อยฮะไม่ทันตายอยู่ดีแต่แนวหน้าฝั่งเขาก็หายไปเยอะแล้วเหมือนกันฮะชนะไปครับ ผมว่าผมไม่สุ่มดีกว่าไปเล่นทีเวลเก้าเลยครับมันชนะแบบยาวๆเลยอ่ะกับไฮมิเกอร์มีคนเล่นด้วยเนี่ยอ่ะให้เอโคเป็นจิเวอร์ก็เลยแล้วกันจะได้ตีได้แรงครับมีดูเลือดเป็นเฮกเทคกันเบสครับแล้วก็คาวกาดมากันตายเล็กน้อยนะฮะที่เหลือเราจะได้มาเป็นฮาร์ดกับวอร์ม็อกเนาะก็น่าถอดอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือไอออนิกไปให้ตัวอื่นแล้วก็ทำฮาร์ดกับวอร์ม็อกให้กับนูนูเป็นแท้งหลักๆไปเลยและตัวเจาะก็เป็น tank support ที่ถอดผมหมดแล้วอาจจะต้องรอคลิปชุดต่อไปนะครับค่อยจัดไอเทมใหม่อะตรงนี้ฮะเจอกับแบ็คโลสคันที่สามฮะกรอบทองมาฮะเลอบองก็มาแล้วเรียบร้อยครับเอโคของเราก็ไปถึงข้างหลังฮะเคลียร์ทางซ้ายไปไหมเคลียร์ทางซ้ายไปครับชนะไปครับ เอ็กโคแบกฮะตรงนี้ต้องรอไฮเมเกอร์สองดาวอะ
On the bad guy.
เนียต้าฮะสองดาวสองตัวฮะทำไว้เผื่อถอดไอเทมนะครับมันมีธนูอยู่อันหนึ่งผมแปะทิ้งไว้ฮะเป็นชิ้นส่วนไอเทมก็อาจจะลงตัวต่อไปเป็นลัมเบิลนะฮะเท่ากับว่าลัมเบิลอุ้ยจริงๆก็ไอเทมไอ้นี่อยู่นะไททันกับถุงมืออันหนึ่งให้กับลัมเบิล จะได้เปลี่ยนเป็นชิ้นอื่นนะครับก็ได้ไอเทมฟรีมาอ่ะรอบนี้ฮะลองจับเอ็กโคไว้ด้านหน้าฮะโล่ค่อนข้างเยอะก็ไว้หน้าซะเลยแต่ก็โดน damage หนักหน่วงอยู่เหมือนกันฮะดูจะโดนโอ้โหจะตาย <laughs> ไม่คุ้มแฮะแตกพ่ายฮะเอ็กโควางไว้แถวสองดีละ
Those who judge condemn.
ไอเทมฮะเอ่อมาเป็นนาชอทูแล้วกันฮะน่าจะบอกกับทีมเรา เดี๋ยวไปกันที่เลเวลเก้าดีครับฝากไว้ที่เรนาต้าก่อนเก้าไหวไหม เก้าได้เลยครับไป เสริมแนวหน้านิดนึงฮะเปิด Sentinel ไปครับทำรัมเบิล
Friends just get in the way.
รัมเบิลที่สองมาฮะเจสเล่นได้เหมือนกันฮะเจสมาแทนรัมเบิลเลยก็จะเสริมแนวหน้าเอาเป็นว่าตัวไหนสองดาวเดี๋ยวเล่นตัวนั้นฮะอ่ะรัมเบิลแปะไปก่อนหรือว่าปรับไปเล่นเลอบองก็ได้เหมือนกันฮะเราจะได้ไซออนมาตัวหนึ่งฮะไอเทมก็มีนาชออยู่ละจะได้เข้าแผนเดิมฮะเป็น hard โดยใช้ถุงมือกับเสื้อทำของแท้งและบ้านนี้ Sorcerer ฮะใช้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ฮะและสองดาวแล้วด้วยครับผมเลยสุ่มไม่ค่อยจะเจอเลยนี่ได้มาตัวแรกและตัวเดียวฮะจากอักมินเลยนะครับที่เหลือไม่มีตรงนี้ฮะยังพอชนะได้อยู่ฮะมีเอ็กโคสองดาวครับช่วยแบกไปก่อน โอ้แต่ไฮเมเกอร์นี่คือหนึ่งดาวฮะขาวจั๊วอยู่เหมือนกันเผาได้เยอะเผาได้เยอะ สี่ทีมสุดท้ายฮะเลอบองถ้าลงก็คือแทนลัมเบิลได้คนเดียว ก็ลัมเบิลมีแววจะสองฮะแทนใครไม่ได้เลยนอกจากไปเวลสิบเพราะงั้นผมทำนี่ดีกว่าไททันดีกว่า เป็นของเจสก็ได้เป็นของรัมเบิลก็ได้ฮะมันได้เดลด้าด้วยกับตอนนี้เซนติเนลฮะก็เสริมทีมนะครับทำให้เราเหลือหมัดอันหนึ่งอ่ะไม่ hard แล้วถ้าเล่นลัมเบิลตอนนี้ก็ไอเทม full แล้วนะครับขาดอีกตัวหนึ่งก็ขึ้นสองดาวก็ไปแบบนี้ก็ได้ฮะอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับ Sorcerer ครับมาเข้าคู่กับอีวิสลีฮะแล้วมีไฮเมเกอร์สองดาวแล้วตรา Sorcerer ไปอยู่ที่ทิซาน่าอ่ะแปลกใจเหมือนกันนึกว่าจะให้ไฮเมเกอร์ฮะแบบนี้ไฮเมเกอร์ใส่มาทำไมครับเนี่ยอาจจะไม่มีที่ถอดมั้งรอคลิปเหมือนกันเนาะอ่ะตรงนี้ฮะเจาะแนวหน้าเหลือสเวนฮะเก็บไปได้อยู่และชนะไปครับ ไอเทมเพิ่มเติมจากคลิปครับพอจะสร้างอะไรได้บ้างเดี๋ยวลองดูกันฮะใน Anvil ครับส่วน Rumble ฮะได้อัปเกรดอัปเกรดก็ไม่มีแท้งๆเลยอ่าไกลสุดแล้วกันฮะไป โอเคครับเดี๋ยวมาลองดูไอเทมใน Anvil ฮะโอ้ Crown Guard นี่ครับสวยเลยเราได้ buff มาด้วยก็เดี๋ยวเอานาชอของ Rumble ออกไปนะครับใส่ Crown Guard ใส่ไททันกับถุงมืออันหนึ่งฮะหวังว่ามันคงจะดูดเลือดให้ ส่วนนาชอฮะเดี๋ยวให้เวกไปนะครับก็จะรอเปลี่ยนกับมาซาฮาถ้ามาก็ซาฮาเลยขายเวก บ้านนี้เป็นแปด Sorcerer ครับ ตัวแบกเป็นนาบีฮะ โซอีไม่สองดาว ส่วนตัวสามดาวฮะ เป็นลักนะใส่แค่ blue buff เท่านั้นเอง Death Blade ก็ช่วยให้ตีกายภาพแรงครับไม่ค่อยมีผลอะไร และในตอนนี้ครับแนวหน้าของเราหายไปพอสมควรฮะโดนเลเซอร์จีแต่ยังมีเอ็กโคอยู่และชนะไปครับ นูนูสองดาวสองตัวฮะขาดอีกสามตัวจะสามดาวฮะถ้าสามก็ดีมากมาซาฮามาเลยฮะอ่ะซาฮาเลยครับเปลี่ยนกับเวกครับขายเวกทิ้งไป มีเอลิสครับจะสามดาวไหมเดี๋ยวหยิบมาดองก่อนกับสุ่มเพิ่มเติมและสองดาวสองตัวครับ
It will all be.
ก็พอได้ลุ้นอยู่นะอาหารบิเกอร์ฮะเพิ่งจะโผล่มาฮะกับเจสจะสองดาวมาซาฮาอีกหนึ่งตัวเอ็กโคเอ็กโคจะสองดาวสองตัวฮะอ่ะเลอบองน่าจะไม่ได้เล่นแล้วล่ะที่มันเต็มครับน่าจะขายทิ้งไปแล้วก็ถ้าได้รัมเบิลสองดาวจะดีกว่ามากๆอ่ะทีมนี้ฮะ Academy ครับเข้าคู่กับแนวหน้า Sentinel ครับไฮเมเกอร์เล่นกันเยอะเลยฮะก็เลยไม่ค่อยจะเหลือฮะมีเอ็กโคครับดีที่สองดาวไม่งั้นนี่คือแตกพ่ายไปนานละได้มาช่วยแบกค่อนข้างดีฮะอ่ะตรงนี้มาสหาเรามาเลยครับทำพื้นทั้งแถวฮะแนวหน้าหายไปส่งไปหาแนวหลังบ้างฮะโดนกันไปครับและเรียบร้อยฮะเหมือนจะแพ้แต่ชนะได้เอ็กโคช่วยแบกครับ เหลือทีมสุดท้ายเลยฮะผมขอสุ่มหน่อยได้ไหมและสองดาวสักทีฮะเล่นมาตั้งนานไฮเมเกอร์เพิ่งจะได้สองโอ้มาสหาสองครับเอ็กโคสองดาวสองตัวฮะไม่ได้เล่นแล้วเจสขายไปฮะเคลียร์พื้นที่ไป นูนูฮะจะสามครับขาดอีกสองตัวเนี่ย และทีมสุดท้ายฮะเจอกับ Sorcerer ฮะแปด Sorcerer ได้เลอบองมาสองดาวครับส่วนแนวหน้าฮะมีเป็น Watcher ฮะสี่ Watcher แล้วดูเหมือนจะเจาะไปได้อยู่ฮะผมมีเป็นเบิร์นเบิร์นลดคิวทำ damage ตาม เอช พี ไปฮะทำให้เรียบร้อยครับชนะไป จบเรียบร้อยครับโอ้โหเอ็กโคแบกมานานพอสมควรนะครับดีที่มีเอ็กโคมาขึ้นเป็นสองดาวครับแล้วก็ทุกครั้งที่ไฮเมเกอร์ใช้ skill เอ็กโคจะใช้ skill ร่างแยกไปทำ damage นะครับซึ่งไฮเมเกอร์มีเป็น Visionary ฮะเก็บ mana ได้เร็วก็รัวๆนะฮะร่างแยกรัวๆหนึ่งดาวเลยถูๆไถๆมาได้เลยครับวันนี้คือทางเวทเยอะมากเลยสี่บาททางเวทโคตรเยอะแย่งตัวกันทั้งไฮเมเกอร์ทั้งโซอีฮะมีปัญหากันทั้งคู่เลยถ้าผมไม่มี augment ตรงนี้มาก็น่าจะแพ้ยาวๆเลยครับอ่ะวันนี้ฮะเดี๋ยวพักไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ